เดี๋ยวไป
April Fool Day ไป
เหรอ
ไอ้ตรงที่มึงใช้ได้ป่าวะมึงไปดักอะที่ซุ่มใหม่มึง
โอ้ยเฮียจะโคตรดีอ่ะ
ลองยัง ใช้บ่อยไม่ได้มันรู้นะ
อืม บางทีรู้แต่มันทำอะไรกูไม่ได้นะ
หัวแตก
อ้าว
<laughs> หัวแตก
กูขอซูมหน่อยดิ
ข้างในมีตัว
ข้างในมีได้ยินเสียงอยู่ เฮีย assist อีกแล้ว หลัง อื้อหือคายไม่ทันว่ะ โทษทีเพื่อนๆเอ้ย
กูเห็นตรงกูตัวหนึ่งมันไปไหนวะ
เฮ้ยข้างล่างหิมะตัวหนึ่งมันมาซ้อน
โอ้โหปืนกูแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ
เฮ้ย ดีป่ะ
เออ เอ้าไอ้เหี้ยไม่เห็น ไอ้สัตว์
อ้าวมาเบิ้ลเลยครับ
ดูคนละทางไอ้เหี้ย เอามาซะหน่อย
โอ้โห ไหนกูลองปืนใหม่มั้งดิ
ตายโดนตรงไหนวะ
ทางขวา
ตรงไหนอะ
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
โกดังกำลังเข้าโกดัง อีกูโดนตรงนี้แหละไอ้สัตว์
กูอยู่หลังมึงเนี่ย กูเล่นปืนใหม่ ดักโหดเกินอีเหี้ยหลัง
ซ้าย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 
โอ้ รัวดีจังเลยเว้ยเฮ้ย ปืนกูก็ดีว่ะ
อีอย่าดักเกิดกันเลยวะเนี่ย
เออเฮ้ยปืนดีว่ะปืนดี
ไอ้เหี้ยมันไปเกิดไหนวะ กูหาไม่เจอ
เฮ้ยมันไปฐานแล้วอ่ะ
เจอละเจอละ ขาดนัดเดียวไอ้สัตว์ นี่ไงขาดนัดเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยปืนกูดีจังวะ เอาดิ
เฮ้ยมันอยู่ฐานเราเหรอ เดี๋ยวกูไปดูฐานนะ ไปไหน ไปไหนไอ้เหี้ย
XS-1 Goliath is ready. XS-1 Goliath is coming.
กูเรียนมาแล้วอ่ะ
XS-1 Goliath is landing.
กูวางแผนไว้หมดแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยทั้งดอนทั้งโกเลมโอ้โหเอา เลยคนเดียวเลยไอ้เหี้ยเอา ไอ้สัส มึงก็เกินไปตา
กูวางแผนไว้เหี้ย กูวางดักหมดอะ
เอา ไอ้เหี้ยกูไปไม่ทันละ ไปไม่ทันละ
แม่งไม่ออกเลยเหี้ย
เฮ้ยสไน
โอ้โห
โอ้กูโดนสไน
มาสองตัวเหี้ย
โดนสไนเฉย
ไอ้ปืนนี้ดีว่ะ ชักติดชักติดไอ้เหี้ย
เอ้าเฮียโดนแมงโอ้โหกู
โบ๊ะ
อย่างโง่เลย
โอ้โหป้อมปืน บางทีแม่งยิงบนหิมะดูโคตรยากเลยอะแมงอะเฮ้ยปืนนี้ดีเว้ย
ตอนนี้ไม่เอาอะไรเลย มึง
เดี๋ยวมึงดูปืนกูโอ้โหดักฐาน ไอ้เหี้ย
คนเดียวเลยตอนนี้ไอ้สัตว์กูไม่ได้เล่นเลย
กูซุ่มซุ่มซุ่มพอได้ปุ๊บกูแบบเป็นคอมโบ เวลาได้แม่งได้เป็นคอมโบเว้ย
โอ้โห 900 กูคะแนนอยู่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวที่ผาย
ไปเดื่มน้ำกัน
โอ้โห26เกินไปมึง
<laughs> หน่อยนะหน่อยนานๆทีอะ
ต่อไป